ที่จังหวัดพัทลุงนะคะก็ได้มีการมอบบ้านกาชาดให้แก่ผู้ยากไร้ค่ะ เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงนะคะได้มอบบ้านแก่ผู้ยากไร้เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสิบสองหมู่ที่สิบสองตำบลปันแตอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายภูดิตชนะวันโนนายอำเภอควนขนุนและเจ้าหน้าที่เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงร่วมส่งมอบบ้านกาชาดให้แก่นางจินดาชูเกื้อซึ่งเป็นผู้ยากไร้เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษา
โดยเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงค่ะได้สร้างบ้านหลังดังกล่าวงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทได้รับการสนับสนุนแรงงานในการก่อสร้างจากบุคลากรเจ้าหน้าที่อำเภอควนขนุนบุคลากรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลปันแตกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่จนแล้วเสร็จและส่งมอบให้ได้อยู่อาศัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นสำหรับนางจินดาชูเกื้อผู้ยากไร้และมีความประพฤติดีช่วยเหลือสังคมและเป็นที่รักของคนในชุมชนอาศัยอยู่กับหลานชายซึ่งอยู่ในวัยเรียนหนังสือบ้านหลังเดิมสภาพเก่าชำรุดทรุดโทรมเป็นบ้านไม้ผุพังจากการกัดกินของปลวกผนังปูนแตกร้าวและทรุดตัวไม่มีความปลอดภัยในการอยู่อาศัย